พาดหัวข่าววันนี้ เช็คสิทธิ์เงินอุดหนุนบุตรประจำงวดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับเงินเยียวยาบวกเงินอุดหนุนบุตร สามพันหกร้อย บาท บัตรคนจนเฮ รับเงินเยียวยา สามพัน บาท คลังยืนยัน สี่ถึงเก้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม นี้ เช็คสิทธิ์เงินอุดหนุนบุตรงวดกรกฎาคมรับเยียวยา สามพัน บาท ใครได้บ้าง ข่าวนี้จากกรุงเทพธุรกิจโพสต์เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อัปเดตแล้วเงินอุดหนุนบุตรกรกฎาคม สองห้าหกสาม งวดนี้เงินเข้าสองเด้งรีบตรวจสอบสิทธิ์รอรับ สามพันหกร้อย บาท เงินเข้าวันไหนแล้วใครมีสิทธิ์ได้บ้าง เตรียมตัวเฮกันได้เลยสำหรับผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตรหรือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดที่เฝ้ารอเงินเยียวยา สามพัน บาท ตามมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งได้ไฟเขียวจากครม.ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ให้จ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาท หนึ่งพัน บาท สาม เดือนแก่กลุ่มเปราะบางได้แก่ เด็กแรกเกิด หก ปี จากครัวเรือนยากจนไม่เกิน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คน ผู้สูงอายุไม่เกิน เก้า ล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ผู้พิการไม่เกิน สองล้านสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน หลังจากรอแล้วรอเล่าก็ยังไม่มีวี่แวว เงินจะเข้าเมื่อไหร่เมื่อล่าสุด ก็ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อย หลังจากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์โทรสอบถามไปยังสายด่วน พมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เกี่ยวกับวันโอนเงิน และจำนวนเงินที่แน่ชัด ก็ได้คำตอบชัดเจนแล้วว่าเงินเยียวยาจะเข้ารวดเดียว สามพัน บาท โอนเข้าบัญชีที่ใช้รับเงินอุดหนุนแรกเกิดอยู่เดิมในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสาม นั้นเท่ากับว่าเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม ผู้ปกครองของเด็กที่ได้รับสิทธิ์จะต้องตรวจสอบเงินโอนเข้าสองครั้งด้วยกันได้แก่ สิบ กรกฎาคมเงินโอน หกร้อย บาทหรือมากกว่า หากได้รับครั้งแรกและได้รับย้อนหลังตามสิทธิ์ของเด็ก ยี่สิบ กรกฎาคมเงินโอนเข้า สามพัน บาทตามมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง แต่ต้องย้ำกันอีกครั้งว่าเงินเยียวยา สามพัน บาทที่รัฐบาลโอนให้ในครั้งนี้ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะต้นสังกัดผู้ทำรายชื่อส่งมอบแก่กระทรวงการคลัง ให้กรมบัญชีกลางทำการโอนนั้น จะยึดข้อมูลอัปเดตณเดือนพฤษภาคม หกสาม ในการส่งรายชื่อดังนั้นใครที่เคยได้รับเงินอุดหนุนบุตรในเดือนพฤษภาคม หกสาม มาแล้ว ก็เป็นอันสบายใจ และรอรับเงินสองเด้งดังกล่าวได้เลย ส่วนใครที่รายชื่อยังไม่ได้รับการโอนเงินภายในเดือนพฤษภาคมหกสาม มาก่อนก็ต้องทำใจเพราะแปลว่ารายชื่อของบุตรหลานท่านยังไม่ได้เข้าสู่ระบบของภาครัฐ แต่ก็ยังมีกลุ่มที่พอลุ้นได้คือกลุ่มที่รายชื่ออาจจะอนุมัติแล้ว แต่ยังส่งเรื่องไม่ทันหรือกลุ่มที่ต้องยื่นเอกสารข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งเป็นผลให้รายชื่อเข้าไปอยู่ในกลุ่มพฤษภาคมไม่ทันนั้น อาจมีลุ้นได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทในครั้งเดียว อย่างไรก็ตามอีกครั้งหนึ่งเรื่องที่อาจยังมีคนไม่ทราบนั้นคือ เงินเยียวยาก้อนนี้เป็นสิทธิ์ที่มอบให้แก่เด็กฉะนั้น แม้ว่าผู้ปกครองจะได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกรหรือช่วยเหลือจากประกันสังคมแล้ว ก็ยังมีสิทธิ์รับเงินก้อนนี้อยู่ดีหากว่ามีคุณสมบัติที่เข้าเกณฑ์ อย่างไรก็ตามสำหรับใครที่หมดสิทธิ์จากการรับเงินเยียวยา สามพัน บาทนี้ ก็อย่าเพิ่งเสียใจเพราะโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการที่เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ โดยเฉพาะกลุ่มครอบครัวยากจน สำหรับเงินช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูบุตรนั้นสามารถสมัครลงทะเบียนได้ตลอด โดยเด็กและผู้ปกครองที่มีคุณสมบัติครบถ้วน จะได้รับคนละ หกร้อย บาทต่อเดือนเริ่มตั้งแต่แรกเกิดเรื่อยไปจนถึงอายุ หก ปี ได้รับย้อนหลังตามสิทธิ์ที่ควรจะได้รับด้วย สำหรับรอบการโอนเงินอุดหนุนบุตร หกร้อย บาทที่รัฐจะโอนเงินให้เป็นประจำทุกเดือนนี้ สำหรับในปีงบประมาณ สองห้าหกสาม เดือนตุลาคม หกสอง ถึงกันยายน หกสาม กรมบัญชีกลางได้ระบุปฏิทินการจ่ายเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดไว้เป็นที่เรียบร้อย โดยหากดูตั้งแต่เดือนกรกฎาคม หกสาม เป็นต้นไปก็จะมีกำหนดเวลาดังนี้ รอบการโอนเงินอุดหนุนบุตรเดือนละ หกร้อย บาท กรกฎาคมโอนวันศุกร์ที่ สิบ กรกฎาคม หกสาม สิงหาคมโอนวันจันทร์ที่ สิบ สิงหาคม หกสาม กันยายนโอนวันพฤหัสบดี สิบ กันยายน หกสาม ครับ โดยผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสิทธิโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ตามขั้นตอนดังนี้ สแกน คิว อาร์ Code จากนั้นให้กรอกข้อมูลและทำตามขั้นตอนดังนี้ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียน กรอกเลขประจำตัวประชาชนเด็กแรกเกิด ระบุรหัสยืนยันรูปภาพ กดค้นหาข้อมูล เมื่อระบบทำการตรวจสอบจากเลขประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้ว ก็จะแจ้งสถานะยืนยันการได้รับสิทธิ์ ซึ่งใครที่มีรายชื่อเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นั่งรอเฉยๆ เงินก็จะโอนเข้าบัญชีที่ให้ไว้ ขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ พาดหัวข่าววันนี้ ด่วนคลังคอนเฟิร์มโอน สามพัน บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สี่ถึงเก้า กรกฎาคมนี้ แหล่งข่าวจาก The Bangkok Insight Post เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสาม ครับ ชัดเจนแล้ว โฆษกคลังคอนเฟิร์มเตรียมโอนเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรวดเดียว สามพัน บาทระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า กรกฎาคมนี้ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยกับ The Bangkok Insight ว่าล่าสุดมีความชัดเจนแล้วว่าโครงการจ่ายเงินเยียวยาไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการอื่นของภาครัฐมาก่อนจะโอนเยียวยาจำนวน สามพัน บาทเข้าบัตรได้ไม่เกินวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม โดยเมื่อวานนี้ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังติดภารกิจจึงมอบหมายให้นายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุม กรรมการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแทนเนื่องจากเป็นเรื่องเด่น เร่งด่วนซึ่งที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบให้ใช้กลไกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายเงินเยียวยา ไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สามพัน บาทได้ ขั้นตอนต่อไปสำนักงบประมาณจะพิจารณาเรื่องการอนุมัติกรอบวงเงินจากนั้นกรมบัญชีกลางจะบริหารการจัดการเรื่องการโอนเงินเข้าบัตรโดยเลือกตารางโอน เงินที่ว่างและโอนเงิน สามพัน บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปดังนั้น จึงต้องรอกรมบัญชีกลางประกาศวันโอนที่แน่นอนอีกครั้งในเร็วนี้ กรมบัญชีกลาง กำลังดูเรื่องการจ่ายเงินเร็วสุดจะโอนเงินเข้าบัตรได้วันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองห้าหกสาม อย่างช้าสุดไม่เกินวันพฤหัสบดีที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินทั้งหมด สามพัน บาทและสามารถกดเป็นเงินสดมาใช้ได้ นายรวรนกล่าวนายรวรนกล่าวต่อว่าสำหรับผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพัน บาทในครั้งนี้จะต้องเป็นผู้ถือบัตร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาโครงการโควิด สิบเก้า จากมาตรการอื่นมาก่อน เช่นเยียวยา ห้าพัน บาท จากโครงการเราไม่ทิ้งกันหรือโครงการเยียวยาเกษตรกร ซึ่ง ผู้มีสิทธิ์รู้ตัวเองอยู่แล้ว รายละเอียดโครงการ โครงการเยียวยาไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ถือบัตรคนจนที่ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จากมาตรการอื่นของรัฐบาลมาก่อน ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสาม ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าว มีจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่ มื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คน โดยจะได้รับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท สาม งวด คือเดือนพฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคม สองห้าหกสาม สามพัน บาทแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติม งบประมาณที่ใช้ในโครงการอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท โดยนำมาจากพรกเงินกู้ หนึ่งล้านล้าน ในส่วนของแผนงานด้านสาธารณสุขและงานเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาราชการ call center ธนาคารกรุงไทยหมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง call center กรมบัญชีกลางหมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการครับ ขอขอบคุณสำนักข่าว The Bangkok Insight นะครับ